น้องตัวเล็กมาให้กำลังใจด้วย
ใช่ครับ นอกจากแฟนๆให้กำลังใจครับก็เปอร์งงเหมือนกันคือเปอร์อะไม่รู้ว่าแม่มา ไปเห็นจากในทวิตว่า เอ้ยเอ้าแม่กับเคเดนมาแล้วก็แบบครอบครัวมามีป้ามีแบบคุณยายมาอะไรเงี้ยก็งง ก็เลยก็เลยแบบโทรเรียกให้มามีเนี่ยมาห้องแต่งหน้า แล้วก็มาเล่นกับเคเดนแป๊บนึงอะไรครับก่อนมางาน
ได้เติมเติมพลังไปเยอะไหมคะ
เติมพลังครับเคเดนนี่กำลังแบบอันนี้เลยหน้าฟัดเลย
อ่า
คือแขนเริ่มเป็นป่องๆแล้วครับแบบมันอ้วนนะ
คือคือหมั่นเคี้ยวเหรอหรือว่า
นี่เราเราไม่ได้
มันเขี้ยวมันเขี้ยวครับ
เราไม่ได้เจอกับน้องนานเนี่ย
ก็จริงๆจะเจอแบบว่า ศุกร์เสาร์ครับผมศุกร์เสาร์ก็เจอแบบอาทิตย์ละสองครั้งบ้างอะไรเงี้ยครับ
พัฒนาการเขาเป็นไงบ้าง
พัฒนาการของเขาล่าสุดนี้ผมจับเขาอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาเดิน แต่ว่าน่าจะเร็วเกินไป
อ๋อเหรอ
คือเพิ่งสามเดือนอยู่ก็เลยเอ้ยสี่สี่ห้าเดือนแล้วประมาณนี้ก็ยังเดินไม่ได้ครับยังเดินไม่ได้
คือพี่ใจร้อนแล้ว
ใจร้อนคืออยากอยากแบบเอาน้องมาฟัดละแต่ว่ารอให้น้องโตกว่านี้สักนิดนึงก่อน
อ่า
เห่อไหมคะพี่ชายคนนี้เห่อไหม
เฮ้อครับคือเห็นทีไรผมก็อยากเข้าไปหอมน้องตลอด เพราะว่ากลิ่นเด็กนะเนาะมันหอม
เออ
เออ story ตอนนี้
เขาจำเขาจำเขาจำหน้าเราได้ไหม
ผมผมคิดว่าเขาน่าจำได้นะเพราะว่าเห็นทีไรเนี่ยเขาก็จะมีอาการเริ่มแล้ว บอกตอนแรกคือยิ้มอยู่ เห็นหน้าเราปุ๊บเริ่มเริ่มบึ้ง
อ้าว
เออ
กลัวโดนแกล้ง
ทำไม
กลัวโดนแกล้งกลัวโดนแกล้งเราน่าจะไปแบบเออหยอกน้องบ่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติเปิ้ลร้องเพลงให้เขาฟังเนี่ยเขายิ้มนะ
อ๋อ
เออ
ต้องร้องเพลงก่อนถ้าทำหน้าเฉยๆเนี่ยเขาจะเขาจะเริ่มแล้ว พี่คอปเปอร์อะไรอาจจะคิดในใจอะไรเงี้ย
แสดงว่าเขาชอบฟังเพลงที่เราร้อง
น่าจะชอบฟังเพลงนะครับคือล่าสุดเปิ้ลแบบไปเอ่อ live session กับพี่วงแบมมาแล้วทีนี้แม่ก็เปิดให้เคเดนฟังแล้วเคเดนก็ยิ้ม
แสดงว่ารับรู้แล้ว
รับรู้แล้วว่าเขาน่าจะชอบเหมือนกันชอบฟังเพลง
อ่ะแล้วไม่เปิดของเราบ้างเหรออะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบ เวอร์ชันเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นจริงๆเป็นเวอร์ชันที่เปอร์ไปไปร่วมกับพี่เขาอะไรเงี้ยก็คิดว่าเขาคิดว่าเคเดนน่าจะเป็นคนชอบฟังเพลงเหมือนกัน
อ่า
ปกติคนเขาจะฟัง
ปัน
Baby Shark อะไรอย่างนี้เราเป็นเพลงผู้ใหญ่ไปเลย
ไม่เราเรานี่เลยเราร้องให้เขาฟัง
เราฉีกเหรอฉีกฉีก
ฉีกเลยครับ
เปลี่ยนทีเลย
รีบอยากให้น้องโต
ใช่ครับจะได้โตไว
แต่ตอนแต่ก็คือแบบว่าทางบ้านก็คือตอนนี้
เห่อกันหมด
ๆเคอกันหมดครับ จริงแบบว่าเจอเจอต้องแบบต้องฟัดอะไม่มีใครไม่เจอแล้วไม่ฟัดไม่ได้อะ
เป็นคนที่ชอบแบบเล่นกับ
เล่นกับเด็กอยู่กับเด็ก
จริงชอบชอบเล่นครับเพราะว่าจริงๆก็เก็บกดเหมือนกันครับเพราะว่าอยู่ที่เจ็ดแปดเก้าเนี่ยพี่ไทยก็ชอบมาทำอย่างนี้กับเปอร์นะครับเปอร์เลยไปลงกับน้องนะครับ
อ่า
ก็คือวัดก็ชอบเหมือนว่าเห็นแล้วมันหมั่นเคี้ยวหรือว่ายังไง
เห็นแล้วมันคือเข้าใจความรู้สึกพี่ไทยแล้วคือพี่ไทยเนี่ยอาจจะเห็นเปอร์แบบว่าด้วยความที่เปอร์เนี่ยจะกลิ่นกลิ่นดี
เออ
มีความตัวหอมอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะชอบแบบเออมาเล่นกับเปอร์ก็เลยเออเข้าใจความรู้สึกพี่ไทยว่าอ๋อการเล่นกับแบบคนที่แบบเราเอ็นดูเนี่ยเป็นยังไง
อ่า เนี่ยมันก็เลยเป็น moment เนี้ยที่ตอนนี้มันเป็นไวรัลอยู่
ตอนนี้คือทุกคนถามว่าคุณกับไทยคือยังไง
พี่ไทย เออพี่บอกพี่ไทยเติมเติมเปอร์เบอร์เยอะมาก
อ๋อ เติมเติมเปอร์ คือจริงๆก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาน่าจะชอบหยอกผมนั่นแหละผมก็ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรมันก็ไม่ได้ปฏิเสธเขาแค่แบบ เล่นตัวนิดนึงนะครับ
แต่แต่เวลาเขาออกแล้วแต่ละครั้งเขาเหมือนหมั่นเคี้ยวนะ
มันเคี้ยวครับบางทีก็อาจจะเห็นผมไปเต็มๆก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจ
อ่ะ
อาจจะเหมือนหมาเขา
แต่ว่า
เออ
เปิ้ลก็ไม่ได้ยอมเขา ขนาดนั้นนะ
ก็ไม่ได้ยอมขนาดนั้นเพราะว่าเอาจริงๆคือเวลาเขาหอมผมเนี่ย บางทีเขาชอบแบบ บางทีมันจะมีน้ำลายนิดนึงครับ ผมก็บอกว่าเวลาเวลาที่เขาจะหอมผมเนี่ยเขาต้องเม้มปากนะครับต้องแบบนี้
อ่า อืม
จะได้แบบสะอาดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เราแต่เรา
เราชินหรือยังตอนนี้เราชินไหม
ตอนนี้ก็ต้องบังคับตัวเองให้ชินนะครับผม
<laughs> ปืนเราไปเรื่อย
ใช่
แต่มันจะมันไม่ใช่แค่พี่ไทยอะตอนนี้มันมันเหมือนแก้มสาธารณะแล้วว่าหลายคนก็คือ
ก็ก็จริงครับ
จะเติมเปอร์อย่าง
เออ
คือผมว่าผมต้องเล่นตัวกว่านี้หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบมันจะเขาเรียกอะไร
เดียวเลย
value มันจะไม่มีผมต้องเล่นตัวหน่อย
เออ เก็บเก็บเก็บค่าตัวไหมเก็บค่าตัวไหม
เออต้องเก็บเก็บหน่อยอะ เก็บค่าตัวไหมครับ
เออ
ผมว่าผมเอาเก็บไว้เป็นเอาคืนเขาเรื่องอื่นดีกว่า
เออ
ก็รอเลยเนาะ
ใช่ครับ
คือใครในวงที่แบบ
ชอบ
เออมา
มันคือ
เติมเราสุดเติมเราบ่อย
ก็ต้องเป็นพี่ไทยแหละครับคนนี้เขาไม่สนอะไรเลยครับมีกล้องหรือไม่มีกล้องเขาก็จะทำครับคนนี้ ทุกที่ทุกเวลาจริง
ถามเขาไหมอะถาม
ก็จะถามเขาว่าเออเกิดอะไรทำไมต้อง
ทำ ทำไม ทำทำไมขยันทำ
ถามนะในวงว่าทำไมถึงชอบหอม
ๆบางทีผมอาจจะเป็นคนเดียวในวงที่เขากล้าทำแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอาจจะมีทีมมีคนหนึ่งที่ทำแต่
อ่า
เออ
อ่าพีมพีม
พอเจอผมปุ๊บ แล้วอ่ะผมอาจจะเล่นด้วยเขาสักแป๊บนึงเขาเลยแบบเล่นกับผมอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่กล้าทำแบบบางคน
แต่พิมเขาจะไม่เชิงหอมไงเขาชอบมาหยิกแก้มไงแต่ว่าอันเนี้ยเขาหอมไง
ใช่ ก็อันนี้ผมว่าต้องไปถามพี่ไทยแล้วว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ก็อาจจะเล่นกับเอเอไม่ได้เอเอไม่ตอบไม่ตอบ
เออเอก็อาจจะอาจจะแบบหึอาจจะมีแบบปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
ใครคนไหนที่ไทยเขาไม่กล้าทำ
ฮะ คนไหนที่เขาไม่กล้าทำใช่ไหมครับ
เออ
มีมี
มีมีอยู่แล้วผมว่าใครอะไร
คนนั้นใช่ไหม
คนนั้นแหละ
นั่นแหละคนนั้นแหละแต่ดี
คนนั้นแหละทุกคนรู้ว่าใครครับ
แต่ว่าแบบว่ามีไหมที่แบบช่วงเวลาที่เราแบบเอ้ยอย่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ขอพักก่อนขอพักก่อน
ก็มีครับตอนที่แบบแต่งหน้าอะไรเงี้ยครับคือสมมุติอย่างวันนี้ถ้าสมมติเขาอยู่แล้วเขาจะมาหอมผมผมก็บอกว่ารอก่อนรอจบงานก่อนเพราะว่าบางทีเนี่ยแป้งมันหลุดผมก็แบบบางทีแบบเห็นใจพี่ช่างแต่งหน้าว่าเออพี่เขาจะได้ไม่ต้องแต่งหน้าใหม่จะได้ไม่ต้องแบบตบแก้มให้อะไรเงี้ยก็เลยบอกว่ารอก่อน
เดี๋ยวนะคือเขาหอมแรงขนาดนั้นเลย
หอมแรงบางทีผมแต่งหน้าอยู่แบบจะมาหอมอะไรเงี้ยแล้วก็ถามพี่ช่างพี่ไทยก็ถามพี่ช่างแต่งหน้าว่าเออหอมได้ไหมครับอะไรเงี้ย
เออ
คือเครื่องสำอางเราหลุดไปกับปากเขาเลย
ก็จะหลุดไปครับผมก็ก็เศร้าอยู่เหมือนกัน
เริ่มแบบ เริ่มยาวคืนไหม
มีเอาคืนไหมครับ
ไม่เอาคืนไหม
มีครับก็มีบีบแก้มเขาบีบอย่างเดียวแล้วก็ลูดออกมาด้วย เอาคืน
เออ อ่ะ
อ่ะไอ้ไป
วงวงนี้ชอบความรุนแรง
พี่พี่ก็ พี่ขออีกนิดนึงมันเป็นตอนนี้มันเป็นฉายาในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แมวเซา
แมวเซา
แมวเซาคือเราติดนอนมาก
อ๋อผมที่นอนใช่ไหม
เผลอไม่ได้เลย
เผลอไม่ได้เลยผมต้องชอบนอนครับเพราะว่าคือด้วยความที่ช่วงนี้แบบว่าเปิดเทอมเนาะแล้วก็ งานงานซ้อมที่หลังบ้านก็เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีแบบงานที่มหาลัยอย่างเงี้ยก็ต้องเขาเรียกว่า เหมือนเราตอนนี้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้แล้วต้องทำไปพร้อมกัน
balance
พอทำพร้อมกันปุ๊บเราก็เลยจะแบบมีเวลา gap ว่างช่วงไหนเนี่ยเราก็จะพักผ่อนอะไรเงี้ยครับ
โอเคนะ
อ้าวคอปเตอร์มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของดราม่าของค่ายกับ
ครับผม อ๋อ
เออที่เกิดกับเอ
กับเอใช่ไหมครับ
เออเป็นไงบ้างได้ก็ได้คุยกับน้องบ้างไหมเกิดอะไรขึ้น
ก็เอาจริงๆก็รับรู้นะครับแล้วก็มีการอ่ะถ้าเปอร์พูดถึงเรื่องเรื่องของเปอร์ละกันส่วนตัวเปอร์ก็คือเวลาสมมุติมีเรื่องงานอะไรมาอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะเข้ามาเช็คก่อนแล้วก็จะมาถามว่าเราคิวได้ไหมหรือไม่ได้อะไรเงี้ยคือมันก็มีบางงานที่บางทีเราอาจจะต้องเลือกเลือกเรียน เพราะว่าเหมือนเราก็ต้อง manage นะครับแบ่งกันว่าเราจะเลือกเรียนหรือเลือกงานอะไรเงี้ยบางที บางทีเรารับพร้อมกันไม่ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาจริงๆก็ เขาเรียกว่าอะไรผมก็อยู่ข้างเอตลอดนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้รู้รายละเอียดเรื่องเอขนาดนั้นแต่ว่าก็มีแบบ คอยอยู่ข้างๆเขาเนี่ยแหละครับ
พอค่ายมันมีมาตรการออกมาอย่างเงี้ยเราจะต้องจะต้องเตรียม
วันนี้คือผมว่ามันคือการที่แบบ เขามาเช็คเราก่อนว่างานนี้เราโอเคที่จะรับไหมอะไรเงี้ยมากกว่าใช่ครับ
แปลว่าจริงๆการรับงานหมายถึงว่ามันก็จะต้องหมายถึงเขาก็ต้องมาถามเราด้วยว่าเราโอเคกับงานนี้ไหม
ใช่ ใช่ครับบางบางทีคืออย่างอ่ามันอย่างตัวอย่างคือเปอร์จะมีงานหนึ่งที่เช็คมาแล้วมันติดกับเรียนแล้วทีนี้เปอร์ลาไม่ได้แล้ว
อ่า
บางทีก็ต้องก็ต้องเลือกเรียนก่อนอะไรเงี้ยครับ อืม
แปลว่าการตัดสินใจเป็นการตัดสินใจร่วมกัน
ผมว่ามันคือการตัดสินใจร่วมกันของทั้ง ทั้งตัวตัวค่ายด้วยแล้วก็ตัวเราด้วยอะไรเงี้ย
ตัวศิลปินด้วย
ใช่ครับ
เจอความผิดพลาดบ่อยไหมที่แบบว่าไม่ได้เช็คมาแต่พอดีเราติดงานหรือว่ามัน
บางทีคือผมก็ต้อง weight น้ำหนักว่า งานงานนี้เนี่ยถ้ามันเป็นงานรวมสิบสองเนี่ยแล้วมันสำคัญมากจริงๆผมก็ต้องเลือกที่จะแบบ อาจจะต้องเสียสละการเรียนของผมเพื่อที่จะไปร่วมกับเพื่อนแต่ว่าถ้ามันเป็นงานแบบเอ่องานที่อย่างเช่นแบบ ที่มันสามารถแบบเราเราเรา weight ได้ว่าเราเลือกรับหรือไม่รับอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบลองมาคิดอีกทีว่าเราจะรับไหมอะไรเงี้ยครับ
ในตอนนี้ถือว่า happy ยังคะที่แบบการจัดสรรงาน
เอาจริงๆทุกวันนี้ก็โอเคกับการใช้ชีวิตนะครับก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับก็คือมันต้องแบ่งเรื่องเรียนกับเรื่องเรื่องงานอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรชีวิตก็มีการแบบผจญภัยดีครับสนุกดี ได้แบบลุ้น
ไปเลยอะ
ลุ้นในทุกๆวัน ว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างอะไรครับ
เจออะไร
คือลุ้นกันไป
ใช่ ลุ้นกันไปครับในแต่ละวัน
โอเคค่ะอ่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
insert พี่เปิ้ลมองตรงก่อนลูกมองตรงก่อนมองตรงวิดีโอก่อน
อินเสิร์ตก่อนนะพี่เปิ้ล
insert ก่อน
ภาพนิ่งก็ insert ไหน
มือถือเครื่องนี้ต่อนะลูก
หนูเอาตรงกลางให้หมดก่อน เราก็ไล่ไล่จากฝั่งนู้นมาก็ได้
ฝั่งไหนฝั่งนี้
ฝั่งสยาม